การ์ตูนคณิตศาสตร์ เรื่อง การหาผลบวกโดยการตั้งบวก มีการทด โดยครู Kanita ใจกล้า เริ่มคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ สวัสดีค่ะทุกคน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ วิชาคณิตศาสตร์ก็จะพบกับครู Kanita อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการหาผลบวกที่มีการทดค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ โจทย์ของเราคือ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เท่ากับเท่าใด ขั้นที่หนึ่ง เขียนทั้งสองจำนวนให้หลักของจำนวนตรงกัน ขั้นที่สอง เริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนเสมอ
หากนักเรียนยังไม่คล่อง ควรบวกในกระดาษทดก่อนนะคะ หลักหน่วยแปดบวกหลักหน่วยสี่ได้เท่ากับสิบสอง ข้อควรจำคือเลขข้างหลัง ให้นำมาใส่ที่หลักหน่วยข้างล่าง ส่วนเลขตัวข้างหน้า ให้นำไปทดไว้ด้านบน
ผลบวกของหลักหน่วยได้สองตัวจึงต้องมีการทด ขั้นที่สาม บวกหลักสิบ
ต่อไปเป็นการบวกในหลักสิบนะคะ หลักสิบหกบวกด้วยหลักสิบหกได้เท่ากับสิบสอง นำเลขทดที่อยู่ด้านบนอีกหนึ่งมาบวก ได้เท่ากับสิบสาม ข้อควรจำคือเลขตัวข้างหลังนำมาใส่หลักสิบด้านล่าง ส่วนเลขตัวหน้าให้นำไปทดในหลักถัดไป
อย่าลืมนำเลขทดมาบวกด้วยนะคะ เมื่อบวกแล้วได้สองหลักก็ต้องมีเลขทดอีก ขั้นที่สี่ บวกหลักร้อยค่ะ
การบวกในหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเลขเจ็ดบวกด้วยหลักร้อยเลขหนึ่งได้เท่ากับแปด มีเลขทดอีกหนึ่งนำมาบวกเพิ่ม ได้เท่ากับเก้า นำเลขเก้าไปใส่ที่หลักร้อย
อย่าลืมนำเลขทดมาบวกด้วยนะคะ ขั้นที่ห้าบวกหลักพัน ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ สามพันเก้าร้อยสามสิบสอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การบ้านวันนี้ แบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบสี่ ถึงหน้า เจ็ดสิบห้า ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ